เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้านายพิทักษ์วงศ์ของตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ดังต่อไปนี้ ประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาพฤติกรรมการแย่งของเล่นของเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาโดยการเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม ห้องเรียนแม่เมาะ1สู่การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ความบกพร่องทางสติปัญญาเป็นสาเหตุให้บุคคลมีพัฒนาการในทุกๆด้านช้ากว่าปกติ ส่งผลให้ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากวิธีการสอนตามปกติ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาเรื่องการช่วยเหลือตนเอง เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานั้น ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามลำพัง จึงเป็นภาระของครอบครัว สังคม และประเทศชาติในการช่วยเหลือและดูแล ซึ่งปัจจุบันนักการศึกษาเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทางการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ในด้านทักษะทางสังคม โดยหลักการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานับได้ว่าเป็นแนวทางในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่เหมาะสมให้สำหรับผู้บกพร่องทางสติปัญญาในแต่ละระดับ และเป็นแนวทางในการกำหนดขอบเขตของการจัดหลักสูตรการศึกษา และวิธีการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสมกับการพัฒนาในระดับต่างๆ การปรับพฤติกรรมเป็นวิธีหนึ่งที่นำมาใช้เพื่อปรับลดพฤติกรรมที่เป็นปัญหา เป็นกระบวนการที่ใช้หลักการทฤษฎีการเรียนรู้ผนวกกับระเบียบวิธีการทางจิตวิทยาการทดลองมาผสมผสานกัน ซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นระบบ สามารถนำมาใช้ในการเสริมสร้างพฤติกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคการปรับพฤติกรรมสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การใช้อาหารเป็นสิ่งเสพ การใช้การเสริมแรงทางสังคม การใช้กิจกรรมที่ชอบ การใช้เบี้ยอรรถกร การควบคุมตนเอง เป็นต้น เทคนิคการปรับพฤติกรรม สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้พฤติกรรมอื่นๆ การลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หรือลักษณะบางอย่าง ตลอดจนการเพิ่มแรงจูงใจ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนเตรียมความพร้อมของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ห้องเรียนแม่เมาะ1พบปัญหาของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ผลมีพฤติกรรมแย่งของเล่นเพื่อนในระหว่างกิจกรรมเล่นอิสระ โดยนักเรียนจะแสดงพฤติกรรมแย่งของเล่นจากเพื่อนในชั้นเรียนมาเป็นของตนเอง ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าว ส่งผลให้เพื่อนในชั้นเรียนไม่พอใจ กรีดร้องโวยวาย และเกิดความวุ่นวายในชั้นเรียน ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม ที่มีผลต่อพฤติกรรมแย่งของเล่นของเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับการปรับพฤติกรรมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และเป็นแนวทางให้กับครู และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน ฝึกพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาให้สามารถแก้ไขพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม การดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนนี้ มีวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อศึกษาพฤติกรรมแย่งของเล่นของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาห้องเรียนแม่เมาะ1สู่การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง หลังการเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม 2. เพื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมแย่งของเล่นของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาห้องเรียนแม่เมาะ1สู่การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง ก่อนและหลังการเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม ขอบเขตของการวิจัย กลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียน อายุ 12 ปี จำนวน 1 คน ที่แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา กำลังเรียนอยู่สู่การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง หน่วยบริการอำเภอแม่เมาะห้องเรียนแม่เมาะ1ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจง ตัวแปรที่ศึกษาดังนี้ ตัวแปรต้นคือการเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม ตัวแปรตามคือพฤติกรรมแย่งของเล่น การวิจัยในชั้นเรียนนี้ เป็นการวิจัยเชิงทดลองแบบกลุ่มตัวอย่างเดียว Single Subject Design รูปแบบการทดลองแบบสลับกลับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยดังนี้ 1. แบบบันทึกพฤติกรรมการแย่งของเล่น แบบความถี่และ 2. โปรแกรมการเสริมแรงพฤติกรรม DRA ร่วมกับการปรับสินไหม แบบแผนการทดลองการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยใช้การวิจัยทางการศึกษาพิเศษในรูปแบบของ Single Subject Design ประเภทการทดลองแบบสลับ ABAB ประกอบด้วยการทดลอง 4 ระยะคือ ระยะที่ 1 หรือระยะเส้นฐานที่ 1 เป็นระยะเวลาที่มีการเก็บข้อมูลเส้นฐาน โดยดูว่าความถี่ของพฤติกรรมการแย่งของเล่นของกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร โดยยังไม่ต้องมีการจัดกระทำใด ๆ ระยะที่ 2 เป็นระยะการจัดกระทำซึ่งเป็นการเสริมแรงพฤติกรรม DRA ร่วมกับการปรับสินไหมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยดูว่าความถี่ของพฤติกรรมการแย่งของเล่นของกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร ระยะที่ 3 หรือระยะเส้นฐานที่ 2 เป็นระยะถอดถอนตัวแปรการจัดกระทำซึ่งเป็นการเก็บข้อมูล เพื่อดูว่าความถี่ของพฤติกรรมการแย่งของเล่นของกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องมีการจัดกระทำใด ๆ ระยะที่ 4 เป็นระยะการจัดกระทำใหม่ ซึ่งเป็นการเสริมแรงพฤติกรรม DRA ร่วมกับการปรับสินไหมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยดูว่าความถี่ของพฤติกรรมการแย่งของเล่นของกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร ขั้นตอนการทดลอง ระยะก่อนการทดลอง โดยดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจพฤติกรรมแย่งของเล่นขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระในห้องเรียน 2. คัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย โดยเลือกนักเรียนที่มีพฤติกรรมแย่งของเล่น จากข้อมูลที่ได้มาผู้วิจัยนำมาพิจารณาตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ข้างต้น พบว่ามีนักเรียนที่มีพฤติกรรมแย่งของเล่นจำนวน1คน 3 ได้เลือกผู้ช่วยวิจัยจำนวน1คน ในการใช้ตัวแปรต้น โดยผู้ช่วยผู้วิจัยคนนี้ ได้รับการฝึกการใช้ตัวแปรต้นมาแล้ว โดยทั้งสองคนมีความเข้าใจเป็นอย่างดี และสามารถดำเนินการได้อย่างดี 4. สำรวจตัวเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA เพื่อกำหนดพฤติกรรมที่มาทดแทน 5. กำหนดตัวเสริมแรงที่เป็นรางวัลเมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขได้สำเร็จ 6. กำหนดพฤติกรรมแย่งของเล่น ตามระยะเวลาที่กำหนดเป็นช่วงเวลา เป็นพฤติกรรมเป้าหมาย และ 7. กำหนดเงื่อนไขการปรับสินไหม เมื่อแสดงพฤติกรรมแย่งของเล่น ระยะการทดลองดำเนินการดังนี้ ระยะ A1 ทำการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 30 นาทีขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ เป็นระยะเวลาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ รวมทั้งหมด 1 สัปดาห์ หรือ 5 วันโดยปล่อยให้นักเรียนเล่นอิสระตามปกติ และบันทึกพฤติกรรมแบบความถี่ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อใช้บันทึกพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งดำเนินการตามขั้นตอนการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่ได้กำหนดไว้ ระยะ B1 ทำการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 30 นาทีขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ เป็นระยะเวลาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์รวมทั้งหมด 4 สัปดาห์ หรือ 20 วัน โดยใช้โปรแกรมเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ขณะสังเกตผู้วิจัยจะบันทึกจำนวนครั้งการแย่งของเล่นของนักเรียน เมื่อนักเรียนแสดงพฤติกรรมแย่งของเล่น ผู้วิจัยจะหยุดพฤติกรรมแย่งของเล่นทันที และหักสินไหมจากกระดานสะสมคะแนนดาวสีทอง ต่อพฤติกรรมที่แสดงครั้งละ 1 ดวง จากจำนวนดาวทั้งหมด 10 ดวง โดยหลังจากการบันทึกพฤติกรรมครบ 30 นาที เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมเล่นอิสระ ผู้วิจัยตรวจสอบจำนวนคะแนนดาวสีทอง ในกระดานสะสม และให้รางวัลกับนักเรียนเมื่อมีคะแนนดาวสีทองครบ ระยะ A2 ทำการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 30 นาที ขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ เป็นระยะเวลาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ รวมทั้งหมด 1 สัปดาห์ หรือ 5 วันโดยปล่อยให้นักเรียนเล่นอิสระตามปกติ และบันทึกพฤติกรรมแบบความถี่ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อใช้บันทึกพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งดำเนินการตามขั้นตอนการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่ได้กำหนดไว้ ระยะ B2 ทำการสังเกตพฤติกรรมแย่งของเล่นที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 30 นาทีขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ เป็นระยะเวลาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์รวมทั้งหมด 2 สัปดาห์ หรือ 10 วัน โดยใช้โปรแกรมเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ขณะสังเกตผู้วิจัยจะบันทึกจำนวนครั้งการแย่งของเล่นของนักเรียน เมื่อนักเรียนแสดงพฤติกรรมแย่งของเล่น ผู้วิจัยจะหยุดพฤติกรรมแย่งของเล่นทันที และหักสินไหมจากกระดานสะสมคะแนนดาวสีทอง ต่อพฤติกรรมที่แสดงครั้งละ 1 ดวง จากจำนวนดาวทั้งหมด 10 ดวง โดยหลังจากการบันทึกพฤติกรรมครบ 30 นาที เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมเล่นอิสระ ผู้วิจัยตรวจสอบจำนวนคะแนนดาวสีทอง ในกระดานสะสม และให้รางวัลกับนักเรียนเมื่อมีคะแนนดาวสีทองครบ จากการบันทึกข้อมูล 4 ระยะ สามารถนำมาสร้างกราฟพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียน ดังนี้ จากการทดลองพบว่า พฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ มีค่าความถี่เฉลี่ย ในระยะที่ 1 หรือระยะ A1 เท่ากับ 11 คิดเป็นร้อยละ 91.67 เมื่อผู้วิจัยดำเนินการจัดกระทำในระยะที่ 2 หรือระยะ B1 คือ ระยะใช้โปรแกรมเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม มีค่าเฉลี่ยความถี่เท่ากับ 7.35 คิดเป็นร้อยละ 61.25 ซึ่งมีค่าความถี่ลดลงจากระยะที่ 1 เมื่อครบกำหนดการจัดกระทำจึงได้ถอดถอนการจัดกระทำออก ในระยะที่ 3 หรือระยะ B2 พบว่าพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนมีค่าความถี่เฉลี่ยเท่ากับ 8 คิดเป็นร้อยละ 66.67 ซึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นจากระยะที่ 2 ผู้วิจัยจึงทำการจัดกระทำในระยะที่ 4 คือ ระยะ B2 เป็นระยะการใช้โปรแกรมเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม พบว่าพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนมีค่าความถี่เฉลี่ยเท่ากับ 2.3 คิดเป็นร้อยละ 19.16 ซึ่งมีค่าความถี่ลดลง และมีแนวโน้มคงที่ เมื่อเปรียบเทียบพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ที่ได้รับการใช้โปรแกรมเสริมแรงพฤติกรรมแบบ DRA ร่วมกับการปรับสินไหม พบว่าพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระของนักเรียนลดลงกว่าก่อนการทดลอง โดยลดลงจากระดับเส้นฐานเดิม คิดเป็นร้อยละ 72.51 และอยู่ในระดับดีมาก จากการกำหนดประเด็นท้าทายของงานวิจัยนี้ ได้กำหนดไว้ว่า พฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนขณะทำกิจกรรมเล่นอิสระ ลดลงจากระดับเส้นฐานเดิม คิดเป็นร้อยละ 70 เมื่อดำเนินการวิจัยแล้ว พบว่าพฤติกรรมการแย่งของเล่นของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาลดลงจากระดับเส้นฐานคิดเป็นร้อยละ 71.51 จึงถือได้ว่าประเด็นท้าทายบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ข้าพเจ้าจึงขอจบการนำเสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ